พี่อ้วนได้ ไส้หมูอ่อนเด้อพี่น้องเด้อต้มไปเปื่อยกับกระเพาะพี่น้อง กระเพาะต้มไปเปื่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่อ้วนจะมาลาบเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการลาบของพี่อ้วนจะง่ายๆเลยพี่น้องเด้อ ไส้ของเราล้างดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เอา เอาพริกป่นลงเลยพี่น้องเด้อ พริกป่น ข้าวคั่วเลยพี่น้อง แล้วก็ เอ่อพ่อใหญ่ชู นะพ่อใหญ่ชูแล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง แล้วก็อ่า มะนาวพี่น้อง มะนาวบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อมะนาว จะแซ่บๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่หมูทำความสะอาดให้ดีๆต้มไปเปื่อยจังหน่อยนึงพี่น้อง เอามาลาบโอ้ยแซ่บหลายเครื่องเคียงมีหอมมีพริกซอย หอมซอย อีอีหลาพี่น้อง ลงไปเลยแซ่บๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย สีสันมันจะงามจะอร่อยเลยล่ะพี่น้อง นะ รสนี่จะแซ่บเลยล่ะพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง กับแกล้มอย่างดีกับข้าวก็ดีพี่น้องเอ้ย โอ้รอชิมกับพี่อ้วนเด้อพี่น้องเอ้ยสีสันเด้อพี่น้อง น่าทานไหมจ๊ะพี่น้อง นะ สีสันสวยงาม เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ ลาบใส่กับกระเพาะพี่น้องเอ้ยกับแกล้มของพี่อ้วนเลยวันนี้ น่าทานมากสีสันพี่น้อง แซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย จุดจวดแซ่บๆสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำเลยกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้สีแดงเด้อพี่น้องเด้อเอาสีแดงมาจึ๊บ ลาบพี่อ้วนลาบเห็นไหมพี่น้อง ใส่หมูต้มไปเปื่อยใส่อ่อนพี่น้องล้างให้ดีทำความสะอาดแล้วครับ เอามาลาบมันจะอร่อยมากเลยพี่น้องครับแก้มอย่างดี อืม แซ่บมากเลยพี่น้องลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ อืมพี่น้องกระเพาะหมู กระเพาะก็เหมือนกันพี่น้อง เราทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือพี่น้อง แล้วเราก็มาต้ม แล้วก็ซอยบางๆสักหน่อยพี่น้องเอามาลาบ แซ่บมากเลยแหละพี่น้องเอ้ย กับแกล้มอย่างดีของพี่อ้วน อืม อืม เพิ่มกลิ่นมะนาวไปเนี่ย ให้ให้เปรี้ยวนิดนึงพี่น้องจะอร่อยมากเลยพี่น้องอย่าเปรี้ยวมากพี่น้องอร่อยมาก อืม สุดยอดเลยพี่น้องเออ ต้องเน้นว่า ต้มให้เครื่องในมันเปื่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าไม่เปื่อยไม่เปื่อยไม่อร่อย พี่อ้วนไม่เอามากหรอกพี่น้องแก้วเดียววะเนี่ย อืม ได้ของแท้เข้าไปกัน รอดเลยแหละพี่น้องเลย ของแท้แท้ว้าเลยแหละพี่น้อง แซ่บ อืม กระเพาะนี่จะนุ่มเลยพี่น้องเลย แซ่บมากเลย คลุกลงไปปุ๊บกินลงไปปุ๊บนี่มีลูกโดดเข้าไปด้วยเผ็ดนิดนึง โอ้โห เปรี้ยวนิดนึง แซ่บมาก อืม อืมพี่น้อง ถ้าคนไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อลูกโดดเด้อ ถ้าทานเผ็ดก็ค่อยซอยใส่มันจะอร่อยมาก อืมพี่น้อง โอ้ เหงื่อแตกเลยพี่น้องแซ่บมาก เมนูลาบนี่ก็ถือว่า แซ่บอีกเมนูหนึ่งเลยแหละพี่น้องเอ้ยเยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับลาแล้วครับ อย่าเก็บอย่าจนร่ำๆรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม